ครับผม สวัสดีตอนสายๆครับ ถุงเงินถุงเงินมา เขาชื่อเจ้าถุงเงินครับ อุ้ย สงสัยสีหนาว ออกมาตากแดด อาบแดด <laughs> นี่ไหน พนักงานเผาไร่ครับเผาหมูครับ มีอยู่สามสี่ตัวครับ มีเจ้าลูกหมี เจ้าลูกหมี <laughs> ดื้อแห้ง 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 เต้าหู้ เต้าหู้ นี่ชื่อจักรแลน <laughs> นี่ถุงเงินครับ ถุงเงิน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพาไปชมหมูครับ หมูผสม ปลาผสม ขามมา สามสี่สายพันธุ์ครับ กำลัง กินหน่อไม้กินใบกล้วยอยู่ครับ ให้อาหารเช้าแล้ว ไก่ปลากับมีครับ ของแท้ครับ ต่างขาวเลย ขาวล้วน ต่างขาวล้วน ของแท้ มาเองครับ มาเอง เพราะว่ามีไก่แม่อยู่ พอ เผาคู่อยู่ครับ กำลังวางไข่มั้ง นอนวางไข่อยู่ ถ้าได้ฟักมั้ง จะมีอยู่สองแม่ครับ แม่หนึ่งไปรีบฟักอยู่ในป่า เจ้านี่ก็เฝ้าเมียครับ นี่แหละของแท้เลยครับ นี่ตัวเมียครับ เหลือหมูอยู่ หกตัวครับ ขายออกเบิดละตัวน้อยครับ เป็นแม่พันธุ์ครับ นี่ก็ท้องแล้วครับ พามา พาปลามา ปลาเหมยพามา พอมัน รัดไว้ครับ รัดไว้ผสมดุหลอก ผสมติดแล้วครับกำลังท้อง นี่ก็ละผสมเรียบร้อยแล้วครับ ใครอยากได้มาเลี้ยงก็เอาไปครับ กำลังท้องครับ ให้อาหารแล้วก็ให้ใบกล้วยต่อครับ อาหารเสริมครับ กล้วยน้ำว้า ต้นกล้วยใบกล้วย มีบักถึงหน่อย กล้วยน้ำว้ากิน มันก็จะเป็นยาครับรักษาท้อง ท้องร่วงท้องหยังหมูไปน้ำครับ เป็นสมุนไพรในตัว เศรษฐกิจพอเพียงครับ มีไผ่ครับมีสาหน่อยอยู่ข้างล่างครับมีกอไผ่มีปาล์ม ถึงจะมีต้นสตอครับมะพร้าวกำลังปลูก นี่คือต้น ลิ้นฟ้าครับบักลิ้นฟ้า ภาษาอีสานก็เอิ้นบักลิ้นไม้ครับ ไปขุดตอมาแต่ภูครับ ขุดมาจากธรรมชาติมาปลูกครับเขาว่ามันฝักใหญ่ครับ ไผ่นี่คือไผ่ ไผ่กิมซุ่งครับไปไผ่ญี่ปุ่นครับ พร้าวกำลังปลูกปีนี้ครับ ฟางฝุ่นปลายางครับ ต้นตาลก็มีเอาไว้ต้นหนึ่ง เพื่อได้กินหน่วยครับ ลูกน้องเผาไร่ครับ แม่ไปใส่บุ เลี้ยงหมาไว้ในไร่ก็ดีอย่างครับมัน งูหลายหลาย พวกงูพวก สัตว์ เลื้อยคลานหลายครับ มีหมาไว้มันก็บ่ค่อยมาครับ ครับผมคลิปนี้ก็มีหยังหลายครับ มุกมีแนวสิลงก็เลยถ่าย สวนเจ้าของนะครับถ่ายหมูถ่าย ต้นไม้แล้วครับ อย่าเจ็บอย่าจนทุกคนครับ สบายดีอยู่ดีไม่แห้งครับ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ